สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาทดสอบอีกหมายหนึ่งครับ แหลมไซครับหมายนี้ หมายนี้จะอยู่ระหว่างหาดกับกะตะกับหาดเกาหลนครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง เจอระเบิดเวลาครับ ถังแก๊สใครมาตั้งไว้นี่ครับหมาย เดี๋ยวไปทางด้านนี้ก่อนครับมีเชือกไว้ให้ไต่เวลาน้ำเต็มด้วยนะครับเนี่ย ใครมาทำไว้ก็ไม่รู้ น่าจะเป็นพวกที่มาตกปลา นี่ fishing camp คนมาตกปลาเยอะครับ โอ้มาแล้วครับ จับไม่ทันรู้ตัวเลย ตัวไม่ใหญ่มากครับเนี่ย อืมอุ้ย นี่ครับ ตัวแรกครับ เดินมาอีกฝั่งหนึ่งครับ ตรงจุดเมื่อกี้ได้แค่ตัวเดียว เดี๋ยวขากลับค่อยกลับไปลองตีตรงนั้นใหม่ เดี๋ยวมาลองฝั่งนี้ดูก่อนครับมาอีกตัวแล้วครับ โอ้ ตัวนี้ดึงแรงอยู่ครับ ใหญ่กว่าเมื่อกี้ไซส์ โอ้ ใหญ่กว่าครับ จะเอาขึ้นได้หรือเปล่า โอ้ นี่ครับ มาแล้ว นี่ครับ ใหญ่มาก โอ้โห นึกว่าจะเอาขึ้นไม่ได้ซะแล้วสองตัวอยู่นะครับตอนนี้ ฝนก็ตั้งเขาอีกแล้ว ดูท่าคงต้องกลับก่อนนะครับ ค่อยมาแก้มือใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาแก้มือที่ แหลมไทรนะครับ หลังจากสองวันก่อน ไม่ได้มาเพราะว่าฝนตก วันนี้ฝนหยุดและอากาศดีมากเลย เดี๋ยว มาชมกันครับว่า จะได้ตัวไหม น้ำ กำลังลงครับตอนนี้ ยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวย้ายไปฝั่งหาดกะตะดูดีกว่าครับ เงียบเลยฝั่งนี้ ตอนเดินลงมานี่ ไม่เหนื่อยเลยครับ อยากจะตกเร็วๆ แต่ขากลับนี่ เดินกลับขึ้นไป โอ้ย เหนื่อย มันล้อมแล้วอะ หาจริงอะ หาเห็นไหม มาเจอโปรพงครับวันนี้โปรพง โปรพงตกหมึกครับ นี่ เดี๋ยวดูลีลาโปรพงหน่อย <laughs> เดี๋ยวโปรพงจะดึงโชว์สักตัวนะ <laughs> ลุยน้ำอีกแล้วครับ สายไปพันกับของโปรพงนะครับตอนนี้ให้โปรพงแกะให้อยู่ พอดีลมแรงเลยพัด ไปกองอยู่รวมกัน ยังไม่ได้สักตัวเลยครับ นี่ครับโปรพงนั่งแกะ อยู่ นั่งพักหลบแดดก่อนครับ <coughs> ร้อนมาก ยังไม่ได้สักตัวเลยสองหมายแล้ว เดี๋ยวรอให้น้ำลดลงอีกสักหน่อยค่อย ลงไปยืนตีในน้ำดูครับ ดูว่าจะได้ไหม มาแล้วครับ ตัวนิดเดียว อีกตัวแล้วครับ อีกหนึ่งตัวแล้ว เดี๋ยวแถม